ถุงสิราคาแพ็คแพ็คแล้วก็เขียนราคาติดไว้ติดไว้เนาะค่ะเนาะเพื่อสะดวกในการส่งจ้า จ้าวันนี้เพชรสิพาไปส่งขนมเนาะค่ะเนาะไปก็รถคู่ใจของเฮาค่ะ เห็นบ่ค่ะนะ จ้าไปน้ำกันเลยค่ะ ไปส่งขนมเนาะค่ะเนาะเช้านี้เนาะอากาศก็หนาวหนาวจ้ามื้อนี้ ไปจ้าไปเลยค่ะมื้อนี้ อุ้ยหนาวคักหนาวเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหนาวัดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหนาวัดของบ้านเฮาจ้าบ้านน่ะโคกสำราญเนาะค่ะเนาะ จ้าสิไปทางห้วยพุ่นเนาะค่ะเนาะ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าข้างทางไปพร้อมเนาะค่ะเนาะ ค่ะกล้องก็สิสั่นๆแหน่ ละค่ะร้านนี้เพิ่นเอาสองร้อยเนาะจ้าเนาะ กระเทียมแพ็คเป็นถุงเป็นถุงมาเลยจ้า เอาหอยน้ำมันสิเลยบ่ ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ จ้าไปก่อนค่ะบัดนี้ <laughs> น้ำขังทางก็มีขายเนื้องัวเนาะค่ะเนาะขายเนื้องัวขายสุยางเนาะค่ะเนาะอยู่ร้านค้านี่ จ้าไปต่ออีกร้านใหม่ค่ะ อันนี้เขาก็สิเข้าหมู่บ้านสำโรงต่อค่ะ บ้านสำโรงเนาะค่ะเนาะก็จะมีอยู่บ่หลายร้านหรอกค่ะ แต่ก็บ่ได้มามือนั่นโดนแล้วเนาะค่ะเนาะหลายหลายมือแล้ว อากาศมื้อนี้ก็หนาวอยู่ค่ะ แต่ว่าก็เย็นๆกับบ่ซ้ำมื้อวานค่ะ ไปนำกันเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะเบิ่งวิวข้างทางไปนำค่ะ ภาพก็สั้นๆจักหน่อยขออภัยเด้อค่ะ เด้อ เดี๋ยวเฮาสิมาส่งแล้วจ้า ร้านหนึงแล้วเนาะค่ะเนาะ จ้า เฮาก็เฮ็ดเป็นถุงมาจั่งซี้เนาะค่ะเนาะมันก็ง่ายต่อการส่งเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้มาจับ เอาออกเรื่องบ่นี่
บ่
บ่บ่ออกเรื่องบ่
เด้งกันเลย มันหัวหน่อยมันมีไปนั่นอยู่ดอกมันหัวหน่อยหัวใหญ่มันต่างกันนี่ดอก สองร้อยครับ ครับผม
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ เฮาไปร้านอีกต่อไปเนาะค่ะเนาะ อู้ร้านต่อไปก็สิอยู่ข้างหน้าพุ่นนะคะอยู่ทางพุ่นส่วนทางพุ่นเนาะ เหลือส่ำนี้ล่ะจ้าสามถุง ร้านหนึ่งแล้วค่ะ กัดบ่เนาะหมาเนี่ยเนาะอย่ากัดเด้อ จ้ากล้วยฉาบค่ะ
อยู่บ้านใด
<laughs> อยู่บ้านนั่นโคกสำราญจ้า ทายอัน อันนี้ จ้า <laughs> บ่เป็นหยังดอกค่ะ <laughs> มัน
ขายถุงเท่าใดล่ะเนี่ย
อ่าส่งอันแปดบาทค่ะแปดบาทแล้วก็ขายสิบค่ะ ถ้าขายปลีกก็ขายสิบบาท <laughs> เพิ่นถามว่าขายจั่งใดก็เลยตอบเพิ่นจ้ะ
ขายถุงสิบบาท
จ้าถุงสิบบาทก็มีค่ะ
ขายถุงสิบบาท
นั่นค่ะถุงสิบบาท ยกให้ขึ้นให้เบิ่งแหน่
นี่บ่สิบบาท
จ้าสิบบาทค่ะ
อืม แล้วก็ขายส่ำนี้แหละเนาะ
จ้า
เลยสี่สิบบาทได้ ห้า แปด เก้าโอ้ยนับที่ผมไม่เห็น เยอะ
ได้สิบห่อตินับขนมผิดขอบคุณค่ะ จ้าเฮาไปร้านใหม่ต่อค่ะบัดนี้ หมู่บ้านนี่ก็เป็นหมู่บ้านอ่าอันสำโรงเนาะค่ะเนาะ หมู่บ้านสำโรงก็จะมีส่งแค่สองล้านค่ะสองล้านก็สิไปต่อทางบ้านพุ่นเนาะค่ะเนาะจนกว่ามันหมด ส่งอันบ้านนั่นบ้านสมโฮงบ้านสะเม็ด
เอาเอาเอาเงินยี่สิบมา
จ้าร้านนี้ร้านสุดท้ายพอดีเนาะค่ะเนาะค่ะสิได้กลับบ้านพอดีจ้า
เอาของเงินเพิ่นฟ้านี่